สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับซ่องหอมแก้ว เชียงตุง วันนี้เราจะทำขนมไข่นกกระทากันนะคะ นี่ค่ะ วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือมันค่ะ แล้วก็น้ำมันค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ผงมะพร้าวนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามันมาคลุกนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
เอามันมาหนิดๆ ให้แล้ว จากนั้นเราก็จะใส่แป้งลงไปนะคะ กะๆ เอานะคะ แล้วก็เราจะใส่ผงฟูอีกแล้วนะคะ กะเอานะคะ แล้วก็ขยี้มันที่มันเป็นก้อนนะคะ ขยี้ให้มันอ่อนๆ ให้มันละเอียด
มะพร้าวเนี่ย
แล้วก่อนค่อยใส่ จากนั้นเราก็ใส่ผงกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาล ใส่นิดเดียวก็ได้นะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะคะ
ขยี้ให้ละเอียดนะ
แล้วเราก็ขยี้ให้ละเอียดเลยนะคะ ล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะคะ ขยี้ ขยี้ให้ละเอียดเลยค่ะ จากที่เรานวดแป้งเข้าที่แล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นทำไข่นกกระทากันค่ะ เราก็ต้องเอาแป้งโรยที่ถาดก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดกันค่ะ
โรยเยอะๆ ไปเลย ให้มันทั่ว
มาปั้นกันเลยค่ะ นี่นะคะ เปิ้นจะเอาแป้งโรยตังนอกกันค่ะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราปั้นเสร็จ กันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ รอน้ำมันเดือดแล้วเราค่อยไปทอดกันนะคะ นี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะคะ เราจะ ปล่อยลงหม้อกระทะกันเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่หอมแก้วทำ ไม่เคยทำเลยค่ะ มาลุ้นกันเลยค่ะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรอตอนสุกกันเลยนะคะ ตอนนี้ไข่นกกระทาเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ <laughs> อร่อย
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะคะ จากนั้นเราก็จะทำอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมันทอดกรอบนั่นเองค่ะ มาทำกันเลยค่ะ เราต้องรอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ ค่อยเอามันใส่ค่ะ อ้าว น้ำมันยังไม่ร้อน ออกก่อน ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะเอามันใส่กันเลยค่ะ ถ้าเหลืองแล้วเราก็เอาออกเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ
เอาออกหม้อ
เอาออกหม้อนะคะเอาหม้อกันนะคะ
อืม
นี่เกาะเรียบไปต้องไปใส่หรอก
ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาชิมดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยวหาดูในโทรศัพท์ก่อนจำไม่ได้หรอก
อร่อยมากเลยค่ะ กรอบอร่อย หวาน ถ้าใครชอบก็ลองเอาไปทำดูได้เลยนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ อร่อยมากเลย
จะไม่ขึ้นหรอ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ